อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ อยากจะชวนผู้ที่รักชอบรับประทานสเต็กของร้าน XXL SteakHouse โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่ามันใหญ่ยักษ์มาก และราคาสุดคุ้มจริง ๆ เริ่มกันตั้งแต่ชุดพุงกางบี มีทั้งสเต็กหมู สเต็กไก่ สเต็กปลา สันในหมูพันเบคอน ตามมาด้วย cheesy hamburg เพราะใช้ชีสถึง สาม ชนิด ชนิดที่ หนึ่ง พาเมซาน อีก สอง ชีส มอสซาเรลล่า และเชดดาร์ชีส เบอร์เกอร์หมูชีสลาวา เป็นเบอร์เกอร์หมูสับชีสลาวาจะอยู่ด้านใน ขนมปังกระเทียมอบชีส ทุกโต๊ะมาต้องสั่ง ขนมปังจะนุ่ม กรอบริม ชีสยืดๆ เมนูทั้งหมดนี้ feel ของฉันนั่นเอง ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ ขอบอกเลยว่า โอ้โห สเต็กจานใหญ่ๆ ร้านนี้ฟังชื่อ XXL SteakHouse เรามาคุยกับคุณโอภาสเลียวกายสุวรรณฝ้ายจ๋าสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับพี่หลีสวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ
XXL SteakHouse ของเรา นี่ คอนเซปต์ของร้านเป็นยังไงอ่ะ
XXL SteakHouse ของเรานะครับ อาหารทุกจานเราทำเองหมดออกมาในสไตล์ฟิวชั่นคือผมชอบแบบไหนผมก็ทำแบบนั้นออกมา
ค่ะ มาเริ่มกันนะเมนูแรก
ที่เราอยากนำเสนอเป็นตัวชุดพุงกางบีตัวนี้นะครับ ในเส้นนี้มันก็จะมีทั้งสเต็กปลาทอด สเต็กหมู
ค่ะ
สเต็กไก่
ค่ะ
สเต็กสันในหมูพันเบคอน แล้วก็จะมีเครื่องเคียงเป็นพวกเกี๊ยวซ่านักเก็ต สลัดก็มีนะครับ พร้อมกับเครื่องดื่มน้ำอัดลมขวดใหญ่เลย แล้วก็น้ำแข็งอีก สี่ แก้ว แต่ถ้าเกิดอย่างบางทีมาคนเดียวเนี่ยอยากสั่งเป็นจานแยกก็ได้นะครับ หรือว่าจะสั่งเป็น combination ก็ได้ เมนูต่อไปจะเป็น cheesy hamburg เสิร์ฟคู่กับเบอร์เกอร์หมูชีสลาวานะครับ
ค่ะ
เบอร์เกอร์หมูชีสลาวาเนี่ยครับบางทีเสิร์ฟไปลูกค้างงแล้วชีสอยู่ไหน ต้องผ่าก่อนถึงจะเห็นนะ
cheesy hamburg ของเราเป็นยังไงจ๊ะ
จะใช้ชีสทั้งหมด สาม ชนิดเลยครับ พาเมซานชีสที่เราผสมไว้ในตัวหมูเลยนะครับ ด้านบนเนี่ยเราจะราดด้วยเชดดาร์ชีสกับมอสซาเรลล่าชีส
แล้วยังมีไข่แดงอีก
พอไข่แดงมันไหลลงมารวมกับตัวหมูเนี่ยมันจะคล้ายๆซอสอะครับคุณหลิ
อันนี้ feel ฉันจริงๆค่ะ
ครับผม อย่างตัวนี้จะเป็นตัวสปาเกตตี้เขียวหวานครับ เสิร์ฟกับแคบหมู ท็อปปิ้งเนี่ยเราสามารถเลือกได้หมดเลยนะครับ จะเป็นหมูเป็นไก่เป็นปลา
นี่อันนี้ไม่สั่งไม่ได้นี่เลย
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นเมนูที่ขายดีที่สุดของทางร้านคือเมนูขนมปังกระเทียมอบชีสฮะ
ค่ะ
ขนมปังเนี่ยเราจะทำเป็นพิเศษมันจะกรอบนอกนุ่มในครับ ตัวเนยกระเทียมที่เรามาใช้ทานเนี่ยเราทำเองหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะได้รสชาติตามใจเราหมด แนะนำต้องทานตอนร้อนๆ
อ่า
ขนมปังจะยังนุ่มแล้วก็ชีสจะยืดครับ
ยังไม่จบนี่ เครื่องดื่มของเขาอีก
จะมีชาไต้หวัน ชาเขียวแล้วก็ชาไทย ตัวนี้รสชาติก็จะไม่หวานมากครับ
อืม
ก็เพื่อสุขภาพด้วย
ค่ะ
แล้วก็ส่วนตัวมุกเนี่ยจะเป็นมุกบุกฮะ
อืม หรีดต้องขอการันตีให้ XXL SteakHouse เป็นอร่อยและ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน XXL SteakHouse ตั้งอยู่ที่โชคชัย สี่ ร้านอยู่สตรีวิทยา สอง ซอย หก ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
ช่วงนี้นะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส ค่ะ จะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ร้าน XXL SteakHouse มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า เอ เอส บ้างคะคุณป้าย
สำหรับลูกค้า เอ เอส นะครับ รับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ เมื่อรับประทานที่ร้านสั่งกลับบ้านและ Delivery ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกห้า เลยครับ
ค่ะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีช่อง สาม กด สามสิบสาม ลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ